เ,นนเริ่มกันที่ท่านชายคนโตท่านอ้วนจุฑาวัน์วิวัชรวะวงมีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าจุฑาวัน์มหิดลทรงสำเร็จการศึกษาปริญญาตีสาขาการบินและการบำรุงรักษามหาวิทยาลัยไมอามีรัฐฟลอริดาและปริญญาโทสาขาวิทยาศาสตร์การบินรัฐคอน,นเนตทิคัตปัจจุบันท่านอ้วนเสกสมรสกับภริยาชาวอเมริกันนามว่าริยากอฟโดยท่านอ้วนไม่ค่อยจะปรากฏตัวผ่านสื่อสังคมสักเท่า ราเรศวิวัชร้าวงน้องชายคนที่สองของบ้านมีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าวัชราเรศมหิดล ah ท่านน่นดูจะเป็นคนเดียวในพี่น้องที่โดดเด่นที่สุดในแวดวงสือ่อทนล่าสุดท่านอนก็อย่างได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรกหลังจากบ้านเกิดเมืองนอนไปน,น,นานานนจอจริงได้กลับมาทคนก็ได้เปิดใจถึงชีวิตในต่างแดนของท่านและพี่น้องว่าเคยผ่านความลำบากมาก่อนนั้นทำให้ท่าน อายุ22ปีที่แล้วมีแต่คุณแม่มีแต่น้องๆมีแต่พี่ชายไม่มีใครอยากจะช่วยเหลือมาในฐานะผู้ลี้ภัย e f ฟ g e ีไม่มีที่จะอยู่เป็นเวลาที่ลําบากมากตอนสมัยอยู่เมืองไทยเนี่ยโตขึ้นมาในวังเนี่ยผมไม่เคยนึกเลยว่ามหาดเล็กคนที่มาวันนี้เนี่ยเขาเหนื่อยไหมที่บ้านเขาต้องดูแลลูกหรือเปล่าแต่ตอนมาอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตเหมือนสามัญชนเนี่ยทำให้นึกขึ้นได้ว่าต้องเอาใจเขาไปใส่ใจเราปัจจุบันท่านอ้อเรียนจบ ทางลืมเลยทุนกระหม่อมพ่อเคยสั่งสอนผมกับพี่น้องน้องทุกคนว่าเนี่ยเราต้องรักพี่เราต้องรักน้องถ้าเผื่อเราไม่รักพี่รักน้องเนี่ยจะมีใครมารักเราต่อมาเป็นชั้นชายออหรือนายแพทย์จักรีวัน์วิวัรชราวงมีประนามเดิมว่าหม่อมเจ้าจักรีวัฒน์มหิดลท้านหนองเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกสื่อให้ได้เห็นหน้าเห็นตากันอยู่บ่อยๆมักจะให้ความรู้ด้านการแพทย์ผ่านทางย b ท c h ช n n e l ของท่าน มองแต่ได้รับการผ่าตัดไปแล้วจึงส่งผลกระทบต่อการขยับใบหน้าท่านอองใจสู้มากๆทุ่มเททำงานหนักคอยเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นเสมอล่าสุดหลังจากที่ท่านอ้นเดินทางไปเยือนเมืองไทยท่านหน่องก็ได้โพสต์ความในใจระบุว่าใช่ครับตามที่ผมบอกว่าพวกเรารอคําสั่งให้กลับและยังไม่มีคําสั่งเราทําตามคําสั่งมาโดยตลอด27ปีแล้วก็ยังไม่ได้ยินมันเป็นความกล้าหาญของท่านพี่อ้นครับท่านอยากที่จะรองเข้าไปและพวกกับผมก็รู้สึกดีใจครับที่ทุกท่านให้ความรักความอบอุ่นต่อท่านพี่อน้น พัว่าพวกเราทุกคนมีความรักและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันและทุนกระหม่อมพ่อพวกเราไม่เคยทําอะไรผิดทั้งชีวิตเชื่อฟังทุนกระหม่อมพ่อมาโดยตลอดการมาในครั้งนี้แค่อยากจะมากราบพระบาทด,ด้วยความรักและได้แสดงถึงความจงรักภักดีพวกเราไม่อยากที่จะเข้ามาก้าวไก่ในสถาบันเราอยากจะมีความเป็นคนที่เดินได้ทุกที่และทุกคนที่เป็นคนไทยสามารถที่จะพูดคุยกับพวกเราได้ตามปกติแบบคนทั่วไปเพราะพวกเราทุกคนไม่ใช่ผู้ร้ายปิดท้ายกันด้วยท่านอินดรวัชรีวิวัชระวงมีพระนาม ว่าหม่อมเจ้าวัชรีมหิดลท่านนินเป็นที่พูดถึงอย่างมากเพราะมีพรักที่ระหมายขายกับในหลวงราชกาลที่8และราชกาลที่9โดดเด่นเป็นสง่าสุดๆโดยท่านนินเป็นคนหนึ่งที่เรียนเก่งมากแม้จะอยู่ไกลบ้านแต่ท่านก็ได้อุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด,ด่ทุนกระหมอ่อมปูเรียกได้ว่าท่านชายทั้งสี่เปียบอยงเพชรเม็ดงามที่เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งและมีคุณค่าในตัวเองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใดพวกท่านก็งดงามและแต่งประกายเสมอ